ตอนนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น แต่ว่า
อืม
physically mentally ทุกอย่างคือแข็งแรง
อืม
สุขภาพก็คือตอนนี้รักษาจนจะหายละกำลังได้ยาแบบโดสสุดท้ายแล้วค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยเนาะแต่ว่าที่มันเกิดขึ้นสำหรับเคสคิมอะมันเกิดจากภูมิคุ้มกันมันขึ้นสูง
ค่ะ
จากการที่เราได้รับการกระตุ้นภูมิมาหรือว่าการที่เราได้รับเชื้อมาอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วมันก็เลยเป็นเป็นเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาที่มันทำให้ร่างกายอักเสบขึ้นมาค่ะ
อืม
ทีนี้ก็เลยต้องให้ต้องรักษากันไปจริงๆอ่ะมันไม่ได้ส่งผลขนาดนั้น
แหละ
แต่ด้วยยาที่เราได้รับเนาะมันก็อยู่ในร่างกายของเราแบบ หกถึงสิบสอง เดือน
อืม
แล้วเราก็ต้องคอยมอนิเตอร์ต้องคอย follow up ว่ามันจะดีขึ้นไหม หรือว่าโดสสุดท้ายมันจะเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเราเราไม่สามารถรู้แต่ว่าที่ที่บอกว่าแบบอาจจะเลื่อนการมีลูกเพราะว่าเราอยากจะอยากจะทำให้ร่างกายของเราแบบ natural ที่สุด
อืม
แล้วก็ไม่ได้มีสารเคมีเนาะตอนนี้มีไม่ได้ค่ะ
ก็คือต้องรับยาให้ครบโดสก่อน
ใช่ค่ะ ก็คือต้องรอไปก่อน ก็จนกว่าร่างกายจะจะกลับมาแบบแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยตัวเองได้
แสดงว่ามันต้องเลื่อนใช่ไหมพี่คิมแผนลูกมีลูกของเรา
คิดว่าเลื่อนค่ะ